สบายดี พ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่เนาะ มื้อนี้ก็ บ่าวนนก็ได้มา มาตึกปลากับแม่เนาะ อยู่อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ห้วยหวาย ห้วยหวายเขตดงบู เขตดงกระสีนต่อดงบู ดงกระสีนต่อน้ำพุเนาะ เป็นปลาขึ้นห้วย ปลาขึ้นห้วยหวาย มีแต่พี่น้องบ้านเฮาเมิดบ้านใกล้เฮือนเคียงบ้าน โอ้น้ำแห้งเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม คนเต็ม ตอนแลงๆคนกำลังเริ่มมานี่บ่าวนนสิ อืม พี่น้อง ธรรมชาติงามหลาย นี่แหละเนาะ ธรรมชาติบ้านนา หาปูหาปลา ปลาขึ้นห้วยพี่น้องเอ้ยเพิ่น ตึกแห่ตึกหยังได้ปลากดมีแต่ตัวใหญ่ๆปลากดเพิ่นขายโลสิบห้าพันเนาะทางนี้ นี่ก็สิเป็น บ่อนปิดเปิดน้ำนั่นแหละ ระหว่างดงกระสีน้ำพุเนาะข้ามไปฝั่งนี้สิเป็นบ้านน้ำพุ อืมไป ปลากดขึ้นเต็มพี่น้องเบิ่งหาเพิ่นมาลาดฮะ โอ้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติงามหลาย คนเต็มเลย ก็จะจอบเอาปลาพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นเขตชลประทานเนาะ เขตชลประทาน เพิ่นเฮ็ดอัดห้วยเฮ็ดอัดห้วยบ่ายแต่เก่ามันก็สิเป็นห้วย ห้วยโล่งเลยพี่น้องเอ้ย แต่นี่เพิ่นมาเฮ็ดปิดเปิดใส่ วันนี้เพิ่นเปิดน้ำบัดนี้ เปิดน้ำแล้วปลาเต็มเลย โอ้ ปลาก็ขึ้นขึ้นนำน้ำ นี่ที่เพิ่นนี่ นี่นี่อยู่ว่างนี่ เพิ่นเอาปลาเลยพี่น้อง ปลามันบืนขึ้น บ่ได้ใช้แห่ใช้หยังเลยนะงมมาเลย ปลาบืนขึ้นตอนน้ำไหล โอ้พี่น้องเบิ่งงามเลยเลย น้ำก็สิไหลแห้งหน่อยนึงเนาะทางเทิงนี่สิตึกสะดุ้งบ่ได้เด้อ เพราะน้ำไหลแห้ง ขาสะดุ้งต้านแห้งน้ำบ่ไหว หลายบ้านนะพี่น้องบ่แม่นมีแต่บ้านเดียวได้มาตึก เพิ่นได้ยินข่าวว่าปลาขึ้นเพิ่นก็พากันมาแล้วพุ่น สาววังคำก็มาแล้วพี่น้องผู้เทิงรถสีเขียวๆเพื่อนใกล้กันนี่แหละเป็นพี่น้องเดียว เพิ่นมาบ้านเหี่ยเพิ่นได้ยินข่าวว่าปลาขึ้นเพิ่นก็มา เดี๋ยวพาพี่น้องลงไปไกลๆอยู่บ่นนสิเมื่อแล้ว ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่านแห น้ำก็เสียงสิดังน้อยๆนึงเด้ออาจสิบ่ได้ยินเสียงเฮาเด้อ เพราะน้ำไหลแรง อืม ก็ครับก็น้ำลงไปเย็นแต่ละเย็นเนาะ ปลากดเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ในบ่อน้ำไหล พระเจ้าเพิ่นลัดให้ปลากด ปลากดเพิ่นสิบืนน้ำขึ้นมา เพิ่นก็ขึ้นไปวางไข่เนาะ ปกติอยู่นี่เพิ่นก็สิห้ามบ่ให้หาปลา อยู่อยู่ไกลหน้า จุดเปิดนี่เนาะ หน้าชลประทานนี่ห้าสิบเมตรเพิ่นว่า แต่ว่านี่ก็มันบ่มีอัน ผู้คุ้มครองลงมากวดกาเนาะเพิ่นก็พากันหาเต็ม ส่วนบ่าวนนตึกสะดุ้งพู้นแม่นบ่าวนนตึกสะดุ้งอยู่ลุ่มพู้น บ่าวนนย่างขึ้นมาพู้นทางพู้นแหละ อยู่นี่ก็สิแม่นเพิ่นตึกสะดุ้งนี่ เอ้ยยกแล้วยกแล้วได้บ่ลุ้นนำกัน โอ้ย ได้อยู่พี่น้องมีแต่ปลาขาวเป็นฝูงอยู่ เราอาจสิคอยบ่เห็นได้เพราะมันไกลเนาะ ถ้าว่ามันไกลกว่านี้สิได้เสียง เป็นห้วยหวายเด้อพี่น้องเด้อ คนเขตเมืองหนองบกสิรู้จักแล้วว่าห้วยหวาย ตัวนี้เป็นทางด้านหลังของบ่อนปล่อยน้ำ ทางเทิงสิเป็นทางเที่ยว ทางตัดระหว่างหมู่บ้าน หมู่บ้านไปหาหมู่บ้านเนาะ อืม บ่าวนนท์ก็สิ จบให้เบิ่งบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าเราก็สิได้เมื่อบาเมื่อเฮือนแล้ว มื้อแลงจั่งสิได้กลับมาใหม่ เอาปลามาไว้ก่อน เด้อบ่าวนนท์สิเอาปลาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม อดใจรอหน่อยหนึ่ง ปลาก็สิมีปลาฮักกล้วย ปลาขาว นี่เนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ อืม อาจสิมืดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อืม ในโถงนี่แหละ อืม ได้ประมาณ สี่ห้า โลนี่แหละเนาะ นั่น มื้อแลงก็เพิ่นก็กลับมาใหม่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่าวนนท์ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้า พี่น้องท่านใดเห็นแล้วก็มัก มักหรือบ่มักนั่นแหละก็กดไลก์กดแชร์เนาะ ฝากกดไลค์ให้แน่ ฝากกดแชร์ให้นำ ฝากกดติดตามให้พร้อม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี